สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube อเอดัมซิ่งครับ วันนี้ มาติดตามชมครับแมคโคร ขุดงานโครงการครับ ทฤษฎีใหม่ ขุดสระครับ ตอนนี้แมคโครกำลังขุดชั้นแรกครับ แล้วก็ต่อไปแมคโครก็จะต้อง อาจจะต้องลงไปขุดชั้นที่สองครับ ตัวนี้หจกสวยที่สุด ใช้ Kobelco ครับ เอส เค สองร้อย ขุดสระครับ อ่า อันนี้ก็ช่วงชั้นแรกครับ มาดูกัน การทำงานของแมคโครครับ โอ้ดินทรายชั้นบนสวยมากเลยครับพี่น้อง ตรงนี้ ก็ขุดสระครับ โคบ ไปถึงนู่นครับ เป็น โครงการทฤษฎีใหม่ครับหนึ่งตำบลหนึ่งสระอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ประมาณนั้นแหละ อันนี้ล็อตสองครับ ทีมงานล็อตหนึ่งก็กลับไปแล้ว อันนี้ทีมงานล็อตสองมา รอบสอง การขับรถก็ชิวๆครับพี่น้อง ขุดในพื้นที่สามไร่ครับ แต่สระนี้ประมาณหนึ่งไร่ ลงโครงการสามไร่ครับพี่น้อง โอ้อันนี้ก็น้ำก็เริ่มออกแล้วครับ ชั้นล่างก็เป็นเหนียวทรายชั้นบนก็เป็น หน้าดินสวยๆครับพี่น้อง แต่เอาออกไม่ได้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ รอติดตามชมคลิปตอนต่อไปกับโออยู่ดัมซิ่งอีกครับ วันนี้มาติดตามดูแมคโคร ขุดงานโครงการครับ งานหนึ่งตำบลหนึ่งสระเป็นงานทฤษฎีใหม่ครับเป็นงานโครงการงานหลวง ไม่สามารถที่จะเอาดินออกไปไหนได้ครับก็คือตรงนี้ก็ใช้พื้นที่ตามที่ลง ไว้สามไร่ก็เทได้ในพื้นที่สามไร่ห้ามเอาออกไปที่อื่น